เคครับ กราบนมัสการครับอาจารย์ครับอยากสอบถามแนวปฏิบัติแล้วก็วิธีคำสอนของหลวงพ่อดีในการเกี่ยวกับลมหายใจอะครับอาจารย์ครับ
ผมเป็น สาธุเจริญพร นะก่อนอื่นก็ อาตมาพระอัครินทร์กิติโกนะก็ จะเรียกสั้นๆว่าหลวงพี่ลีนนะเป็นศิษย์ของหลวงพ่อดีหรือว่า พระสุวัฒน์สุวัฒโน
ครับ
นะ หลวงพ่อดีท่านได้ ให้อาตมาเนี่ยได้รู้จักกับธรรมะลมหายใจ นะขอกล่าว ย้อนไปนิดหนึ่งก็คือหลวงพ่อดีท่านได้ เข้าถึงธรรมะลมหายใจเนี่ยนะครับซึ่งเรียกว่าธรรมะเปิดโลกกรรมฐานเมื่อปี 2544 นะประมาณวันที่ 18 ตุลาคม 2544 นะหลังจากนั้นท่านก็ได้เผยแผ่ธรรมะนี้ นะมาจนถึงพบกับอาตมาในช่วง ประมาณวันที่ 1 เมษายน 2558 อาตมาก็ได้มาปฏิบัติธรรม นะใช้ธรรมะลมหายใจนี้บำบัดอาการป่วยที่เป็นโรคเบาหวานมา 20 กว่าปี นะวันที่ 1-9 เมษายนเป็นวันที่เข้ากรรมฐานนะเป็นวิปัสสนากรรมฐาน ขั้นจะบอกว่าอุกฤษก็ได้เพราะว่าต้องงดอาหาร นะรับได้แต่เฉพาะน้ำปานะแล้วก็อยู่กับลมหายใจตลอด นะ
ครับ
สิ่งที่หลวงพ่อดีได้ถ่ายทอดก็คือว่าท่านให้เราหายใจให้เต็มที่ให้มาก นะ โดยที่ถ้าผู้ที่เริ่มต้นใหม่ๆอาจจะยากเพราะว่าเราไม่เคยฝึกหายใจ นะในช่วงเวลานั้นเนี่ย ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาตมาก็คือการที่เราได้รู้จัก นะ การที่เราได้รู้จักการใช้ลมหายใจอย่างคุ้มค่า นะซึ่ง มนุษย์ส่วนใหญ่ นะ เราก็จะมองข้ามเพราะว่าลมหายใจอยู่แค่ปลายจมูก ตั้งแต่เกิดมาเราก็ใช้ลมหายใจมาแล้วนะนี่หลวงพ่อดีก็มาให้เราได้รู้จักว่าลมหายใจทำให้เราดับทุกข์ได้ดับทุกข์ในทันทีดับทุกข์ในท่ามกลางแล้วก็ดับทุกข์อย่างถาวร นะซึ่งก็ตรงกับคำสอนของพระพุทธองค์ก็คืออานาปานสติ นะอานาปานสติก็คือมีสติระลึกรู้อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับอาตมาตอนนั้นยังไม่ได้บวช 1 2 3 เมษายน 2558 ใน 3 วันแรกนั้น นะอยู่กับลมหายใจตลอด นี้ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของตัวเองก็คือ จะมีกระแสไฟฟ้าวิ่ง นะวิ่งอยู่ที่ ในช่วงวันที่ 3 ที่กลางหลัง นะ ที่กลางหลังของอาตมา
ครับ
นะ แล้วก็ อาตมาก็ รู้สึกว่ามันผิดปกติแล้ว นะว่าแต่สิ่งที่ผิดปกติตรงนั้นเนี่ยคือทำให้อาตมาได้เข้าใจว่า กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกาย เหมือนกับการผ่าตัด
อืม
นะเพราะว่าอาตมาก็มีพื้นองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์อยู่จบมหาลัยเกษตรศาสตร์ นะในคณะวิทยาศาสตร์การอาหารตรงนั้นนะเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำแปรรูปอาหาร เราก็รู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายนั้นมันไม่ใช่ธรรมดา อาตมาก็มาค้นพบว่า อาการเบาหวานที่เกิดขึ้นกับอาตมาเนี่ย มันเริ่มจะโดน การปรับสภาพในร่างกายทำให้เรามีภูมิคุ้มกัน นะทำให้เราสามารถที่จะใช้ระบบการทำงานของร่างกายโดยเฉพาะระบบการทำงานของสมองเนี่ย มันเกิดประสิทธิภาพการสั่งการนะอวัยวะทั้งหลายเนี่ย มันถูกฟื้นฟูขึ้น นะด้วยแค่ลมหายใจ หลังจากนั้นปฏิบัติไปจนครบ9วัน นะอาตมาก็มา
อืม
สังเกตน้ำหนักของตัวเองว่ารู้สึกตัวเราเบา พอมาชั่งน้ำหนักดูนะน้ำหนักหายไป15กิโลจาก75เหลือ 60นะแต่ช่วงแรกๆเราจะรู้สึกมันจะหมดแรง
อืมครับ
นะเราจะแบบเหมือนกับเรากำลังฟื้นไข้
ครับ
นะก็ต้องฟื้นฟูตัวเองอยู่พักหนึ่ง นะประมาณสักเดือน2เดือนเนี่ยหลังจากนั้นมันก็เริ่มเข้าที่แล้ว การที่มีปัญหาจะต้องทานยาทุกวันก็เราสามารถที่จะทิ้งยาได้
อืม
มีปัญหาด้านเข่าที่จะเดินขึ้นเขาลงเขา สามารถเดินขึ้นได้ สิ่งเหล่านี้มันเป็นมหัศจรรย์ที่ อาตมาได้มาค้นพบด้วยตัวเอง นะหลังจากนั้นก็ได้รับใช้หลวงพ่อ นะ
อืม
ในจังหวะที่ขับรถ เพชรบูรณ์ลงกรุงเทพมันจะมีอาการง่วง อาตมาก็เลยใช้แนวทางของหลวงพ่อดีเนี่ยแหละที่ว่าลมหายใจเนี่ย นะในช่วงที่รถติดนะประมาณสัก1นาทีเนี่ย นะอาตมาก็ใช้ลมหายใจในการที่จะทำให้เกิดการดับทุกข์ก็คือความง่วง นะอาตมาจะทำตัวอย่างสั้นๆให้ดูสัก10วินาที
ครับ
นะ อันนี้คือวิธีการดับทุกข์โดยดับความง่วง นะ อันนี้คือดับได้ทันที แทนที่เราจะไป ดื่มกาแฟหรือว่าดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง นั่นเป็นวิธีง่ายๆเป็นวิธีทางธรรมชาติอันนี้เป็นการเรียนรู้เบื้องต้นนะที่อาตมาได้เรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง นะเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราวิเคราะห์ก็คือออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอนะในทางวิทยาศาสตร์ก็คือเราเอาออกซิเจนเข้าไปให้มาก อันนี้คือการดับทุกข์โดย ดับความง่วงแต่สมมุติว่าเรามีความโกรธ นะมีความรู้สึกกังวล นะ อาตมาก็จะใช้วิธีการใช้ลมหายใจด้วยกันแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะอันนี้จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เราก็จะหายใจลึกๆนะหายใจลึกๆเข้าไป นะกั้นหายใจไว้นิดหนึ่งแล้วก็ค่อยผ่อนออกยาวๆนะฮะ นี่ก็พอมาวิเคราะห์ว่าทำไม คือด้วยความกังวลความโกรธนะ เราจะเอาเหมือนกับว่าลมหายใจเข้าไปดับไฟดับความโกรธ นะจะต้องค่อยๆหายใจลึกๆนะเราไม่จำเป็นต้องทำแบบการที่เราจะทำให้เราหายง่วง นะมันวิธีการเหล่านี้เนี่ย คือมันอยู่ที่ว่าเราต้องการจะดับทุกข์อะไร นะวิธีการก็จะต่างกัน นะแต่ละคนถ้าได้ลองฝึกการปฏิบัติลมหายใจเนี่ยโดยมาตรฐานแล้วเราก็วางไว้9วัน นะถ้าคนที่ผ่านการฝึกมาตรงนี้เขาจะมีอาวุธประจำตัวของเขาคือลมหายใจ ในการดำเนินชีวิตนะครับเพราะนี้คือสิ่งที่อาตมาได้มานี่พอมาวิเคราะห์ก็คือเราเอาออกซิเจนเข้าให้มาก เอาอะไรออกล่ะคาร์บอนไดออกไซด์ออก
อืม
นะแต่ในอากาศนอกจากนอกออกซิเจนแล้วเรายังมีไนโตรเจนที่ 78% ในอากาศ ที่เราก็จะมองข้ามไปเพราะว่าไนโตรเจน คือองค์ประกอบที่เป็นส่วนสำคัญของโปรตีนทุกชนิด นะทั้งในพืชแล้วก็ในสัตว์ก็ต้องมีไนโตรเจน นะหลวงพ่อดีตอนนี้อยู่มา 46-47 วันแล้วเนี่ยโดยที่ไม่รับอาหารเลยเนี่ยแต่ท่านใช้ออกซิเจนกับไนโตรเจนในการหล่อเลี้ยง นะ ใน37วันแรกถึงวันที่28เมษายนท่านมีน้ำ5ลิตร ซึ่งน้ำ5ลิตรท่านก็หมดไปนานแล้วแต่ก็ท่านก็สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตได้นะจนวันที่28เป็นต้นไปท่านรับน้ำปานะซึ่งก็ทำให้ท่านสามารถดำรงธาตุขันธ์ไว้อยู่ได้ เพราะว่ามนุษย์เราต้องการน้ำนะอันนี้คือหลวงพ่อดีกำลังให้ เกิดการพิสูจน์ว่าถ้าในกรณีที่มีภัยพิบัติภัยสงครามภัยธรรมชาติภัยโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่มนุษย์เราจะต้องเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน หรือว่าอยู่ในขอบเขต ของตัวเอง ถ้าเราไม่สามารถส่งข้าวส่งน้ำส่งอาหารได้ เราจะอยู่ได้อย่างไรถ้าเราไม่เคยฝึกมาก่อน เพราะฉะนั้นลูกศิษย์หลวงพ่อดีส่วนใหญ่ก็จะได้รับการฝึกนะของหลวงพ่ออัครินทร์หรือหลวงพี่ลีนเนี่ย ก็คือ หลวงพี่ได้ฝึกที่จะงดอาหารมาแล้ว1เดือน นะก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้ นะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้หลวงพ่อดีกำลังบอกกับมนุษย์ทุกคนที่กำลังเจออุปสรรคปัญหาโดยเฉพาะโรคโควิด -19 ตรงนี้ นะนอกจากเราสามารถที่จะ ทำให้ร่างกายเราสุขภาพเราแข็งแรงแล้ว ระบบการทำงานของร่างกายคือระบบสมอง มันจะช่วยสั่งการโดยอัตโนมัติ นะเพราะว่าเรามีกระบวนการที่เราจะสร้างเม็ดเลือดขาว นะนี้ในส่วนตัวเนี่ยหลวงพี่ลีนมองว่าเราสามารถที่จะผลิตวัคซีนภายในตัวเองได้ อันนี้คือ หลวงพ่อดีกำลัง ใช้แนวทางตรงนี้เพื่อให้บอกกับทุกๆคน นะที่ประสบปัญหาโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่อยู่ในภูมิอากาศที่เป็นอุณหภูมิที่ต่ำซึ่งมันทำให้เชื้อเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีแต่ของเมืองร้อนอย่างไทยเนี่ย กับทางภาคพื้นเอเชียเนี่ย นะถ้าเป็นภูมิภาคที่ร้อน นะมันก็จะโอกาสก็จะน้อยกว่าแต่ถ้าเราได้ฝึกลมหายใจแล้วมันก็จะช่วยได้นะเป็นการป้องกันตัวเองเขาเรียกอัตตาหิอัตโนนาโถ
อืม
นะครับอันนี้คือสิ่งที่หลวงพ่อดีได้ให้มานี่การดับทุกข์ในท่ามกลางหมายความว่าไงการที่เราฝึกลมหายใจบ่อยๆ นะการสวดมนต์เสร็จนะเราก็จะมีการที่จะฝึกลมหายใจนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกศิษย์ของหลวงพ่อดีก็ได้รับการฝึกทุกวันทุกวันทุกวัน นะนี่ถ้าเราอยู่กับลมหายใจบ่อยๆอานาปานสติเพียรให้มากเจริญให้มากเข้าสู่สติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่เพียรให้มากเจริญให้มากเข้าสู่โพชฌงค์7การเดินทางเข้าสู่โพชฌงค์7หมายความว่าไงก็คือทำให้จิตเราเนี่ยเข้าสู่ระบบเขาเรียกว่าระบบอัตโนมัติ ในการที่จะ ทำให้เราสามารถที่จะหายใจแล้ว เกิดการอโหสิกรรมระหว่าง จิตของเรากับจิตของเจ้ากรรม นะเพราะว่าการเกิดของมนุษย์ทุกคนก็คือเกิดมาเนื่องจากแรงกรรมทำให้เราเกิด
อืม
นะการหายใจตรงนี้เราจะเรียกว่าการฟอกลม ถ้าเราได้ฟอกลมบ่อยๆนะ สติปัฏฐานสี่ เข้าสู่โพชฌงค์7จะเริ่มที่สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ในขั้นตอนตรงนี้จะเป็นขั้นตอนที่ทำให้เราได้มองเห็นกรรมที่เราทำมาในอดีตชาติหรือแม้แต่ปัจจุบันชาติก็ตาม คนที่เคยหักขากบนะช่วงนี้ก็จะปวด เข่าปวด ตามร่างกาย นะคนที่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเขาก็จะมีอาการให้เห็นว่า ในอดีตเขาเคยทำกรรมตรงนี้มา จะทำให้เขาได้รู้แล้วเขาจะไม่ทำกรรมนี้ต่อไป นะสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะกับผู้ที่ปฏิบัติแล้วก็อยู่กับลมจนเกิดปิติสัมโพชฌงค์พอเขารู้แล้ว การอโหสิกรรมเกิดขึ้นแล้วจะมีปิติ นะปิติก็คือ ความอิ่มเอิบใจปัสสัทธิสัมโพชฌงค์คือความโล่งเขาจะเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกเขาจะโล่ง
อืม
นะจากนั้นก็เข้าสู่สมาธิสัมโพชฌงค์แล้วก็อุเบกขาสัมโพชฌงค์สมาธิมีจิตตั้งมั่นมีรู้จักการวาง นะเขาก็จะเบาจิตก็จะเบานะเราฝึกบ่อยๆ มันจะนำมาพึ่งสติ นี้พอสติมาปัญญาก็เกิด
อืม
นะอันนี้คือแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อดีคือแทนที่เราจะนั่งสมาธิแบบนิ่งๆนะนิ่งๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อก่อนอาตมาก็นั่งนิ่งๆเนี่ย คือยิ่งนิ่งนิวรณ์จะครอบ มันจะนั่งยากแต่ถ้าเราใช้ลมหายใจ โอกาสที่จะง่วงจะไม่มีเลย เพราะว่าเราเอาออกซิเจนเข้าไปตลอด นะ ปัญญาก็จะเกิด นะเป็นเส้นทางที่เดินทางเข้าสู่เขาเรียกว่าปัญญาวิมุตติหลุดพ้น อันนี้คือการเดินทางเข้าสู่มรรคผลนิพพานเป็นทางเดินเดียวกับที่พระพุทธองค์ท่านได้นำ พระองค์เองเนี่ยนำจิตของพระองค์ไปสู่นิพพาน ทำให้เกิดปัญญานะนี้เป็นวิธีการศึกษาธรรมะที่ง่ายที่สุดที่อาตมาในช่วงชีวิตเนี่ย นะมาเจอธรรมะดีๆเนี่ยตอนที่อายุ57นะตอนนี้62แล้ว นะก็อยู่กับธรรมะนี้มา5ปี เบาหวานจบ นะเราพึ่งตนเองได้หลวงพ่อดีก็เลยบอกว่าจะเปลี่ยนผู้ป่วยกลายเป็นหมอถ้าสามารถ
อืม
ธรรมะนี้สามารถทำให้คนที่ป่วยเป็นเบาหวานทั้งประเทศกี่ล้านคนก็ตามเนี่ยขอสักครึ่งเดียว
อืม
สักครึ่งเดียวเปลี่ยนให้กลายเป็นหมอเหมือนอาตมาเนี่ยโอ้โหมันชีวิตคนไทยก็จะมีความสุขนะทำให้เด็กเยาวชนที่หลงทางหลงเกมติดยาติดเหล้าติดบุหรี่ติดการพนันเหล่านี้เนี่ยซึ่งหลวงพ่อดีทำมา
อืม
หลายสิบคนแล้วนะทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตนะใช้เวลาแค่เดือนเดียวเนี่ยมันจะวิเศษแค่ไหนทำให้ผู้ที่อยู่ในห้องขังที่อยู่ในเรือนจำสามารถที่จะเปลี่ยนความคิดของเขาได้นะออกมาแล้วอย่ากลับเข้าไปอีกนะอย่างเพชรบูรณ์ก็จากหลักพันเมื่อ20ปีก่อนเป็นหลัก
อืม
2,000 กว่าซึ่ง อาตมามีความคิดว่า ถ้าแนวทางนโยบายของทางราชทัณฑ์เนี่ยสามารถนำแนวทางนี้ไปปฏิบัตินะในเรือนจำจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมอย่างวิเศษเลย ขอแค่อาสาสมัครนะเพราะคนหลายคนเขาอยู่ในนั้นอาจจะไม่ด้วยความไม่ตั้งใจหรือว่าการที่หลงผิดไปเราจะให้โอกาสเขาการฝึกตรงนี้มันจะพลิกความคิดเขาการเปลี่ยนความคิดชีวิตเขาเปลี่ยนทันที นะอันนี้ก็ขอโอกาสนี้นะทาง คุณโยมอารีซึ่งเป็นนักข่าวของอมรินทร์นะได้มาสัมภาษณ์แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ลองมาปฏิบัติธรรม นะก่อนจะจบนะก็คือว่าหลวงพ่อดีได้เคยมี เขียนคำอธิษฐานรวมพลังสร้างสันติภาพและสันติสุขอันถาวรทั่วโลกซึ่งอาตมาจะขอโอกาสนี้ประมาณสัก2 นาทีในการที่จะอ่าน นะ จริงๆแล้วหลวงพ่อดีท่านเขียนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่9แล้วตอนนี้คือเป็นรัชกาลที่10นะท่านก็เขียนตรงนี้ ด้วยอานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอานิสงส์จากการสวดพระพุทธมนต์พระคาถาชินบัญชร การบำเพ็ญจิตภาวนาและการบำเพ็ญกุศลต่างๆของข้าพเจ้าทั้งหลายณสถานที่นี้ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล แด่บูรพมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์แด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีตลอดทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออัญเชิญพระบารมีพระพุทธปฐมบรมจักรีศรีศาสดา ยอดฟ้าจุฬามณีศรีอาริยะ พุทธเปิดโลกกำบันดาลพระพุทธมหาธรรมราชาพระแก้วมรกต บูรพมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์พระสยามเทวาธิราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโปรดแผ่รังสีบารมีอภิบาลพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงปราศจากพระโรคาพาธพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์พระชนพรรษามายุยิ่งยืนนานเพื่อทรงเป็นหลักชัยของพระสกนิกรชาวไทยตราบนานเท่านาน และขออัญเชิญพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายและครอบครัวพร้อมทั้งประชาชนชาวไทยรู้รักสามัคคีปรองดองกันอยู่เย็นเป็นสุขและปลอดภัยพ้นจากสิ่งเลวร้ายทั้งปวงฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ตลอดไป ขอให้ผู้ไม่ปรารถนาดีต่อประเทศชาติต่อพระศาสนาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้ที่คิดจะเข่นฆ่าแย่งชิงความเป็นใหญ่ในแผ่นดินจงมีสัมมาทิฏฐิมีธรรมะและใช้สติปัญญาพิจารณาอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเพื่อให้บังเกิดพลังสันติภาพและสันติสุขอันแท้จริงทั่วโลกอันหนึ่ง ด้วยพระมหาบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์มหาโพธิสัตว์มหาพรหมมหาเทพตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกและด้วยพลังแห่งบุญกุศลทั้งหลายจากการปฏิบัติธรรมให้ทานรักษาศีล บำเพ็ญจิตตภาวนาของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายและผู้ปฏิบัติธรรมทั่วโลกจงเป็นพลังแห่งความบริสุทธิ์แปรสภาพพลังแห่งอภิญญาฝ่ายดำพลังแห่งมหันตภัยทางธรรมชาติวิกฤตการณ์จากภัยแล้งภัยสงครามต่างๆภัยจากยาเสพติดภัยจากโรคติดต่อร้ายแรงภัยจากการฉ้อฉลคอร์รัปชันภัยจากผู้ก่อการร้ายจงบรรเทาและยุติไปในเร็ววันขอให้เกิดพลังแห่งสันติภาพและสันติสุขอันถาวรทั่วโลกตลอดไปด้วยเทอญ สาธุ สา ธุ สา ธุ อนุโม ทามินิพพานะปัจจโย โห ตุ
อาจารย์ครับขออนุญาต เขาเรียกอะไรนะโชค
สำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่เนี่ยคือเนื่องจากว่าเหมือนกับท่อน้ำหรือว่าท่อลม ที่เวลาเราล้างแอร์อย่างเงี้ยนะเราต้องใช้ลมเป่า
อืม
ต้องใช้ลมแรงๆเป่าเพราะว่าระบบคือมันจะต้องคลีนแบบต้องทำความสะอาดทางเดิน
อืม อืม
เพราะว่ามันติดขัดอยู่ นะอย่างหลวงพี่ลีเนี่ยก็คือเราฝึกมาแล้วมันไม่จำเป็นต้องแรงขนาดนั้นแต่คนใหม่ๆต้องกระแทก เป็นลักษณะจะเรียกว่าเป็นพลังลมปราณ
อืม อืม
มันจะได้ทะลุทะลวงไปทั่วร่างกายแต่ถ้าเราหายใจเบาๆมันก็จะยาก
อ๋อ
มันก็จะอยู่แค่เนี้ยใกล้ๆแถวโพรงจมูกแถวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เพราะนั้นมันต้องให้ขึ้นนะลงปอดขึ้นสู่สมอง
อืม
ลมมันจะช่วยแล้วที่สำคัญคือเลือดการสูบฉีดของเลือดเนี่ย คือเรามีเลือดดำกับเลือดแดง
อืมครับ
นะ เลือดดำเนี่ยเป็นเลือดที่มันสกปรกมีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะ
ครับ
นะเลือดดำคือมาที่ปอดมารับออกซิเจนเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกถ้าเราหายใจปกติมันจะน้อย
อืม
มันจะดึงคาร์บอนไดออกไซด์ออกไม่หมดออกซิเจนก็เข้าน้อยและยิ่งถ้าเราทำให้ระบบเลือดดำเราสกปรกหมายว่าเราทานอาหารอะไรที่มันมีของปนเปื้อนมีสารเคมีใช่ไหม
ครับ
สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นกระจายอยู่ในกระแสเลือดเป็นเขาเรียก free radical อนุมูลอิสระที่เราจะต้องใช้ออกซิเจนในการกำจัด
อืม อ๋อ
มันเลยต้องการปริมาณที่เยอะ นะแต่หลังจากที่เขาปฏิบัติไปได้ถึงระดับหนึ่งเนี่ย
อืม
นะตอนนี้เขาเริ่มระบบเขาเริ่มดีแล้วเริ่มเข้าที่คราวนี้ก็เบาได้
อ๋อ
นะเขาหายใจนิดเดียวมันก็จะไปทะลุปรุโปร่ง
อ๋อ
นะอันนี้คือทำไมพวกที่มาใหม่ๆเนี่ยจะต้องแรงต้องให้แรง
อืม อืมครับ
แล้วมันจะออกมาในรูปของเสลด
อืมครับ
เสลดเนี่ยคือกิเลส
อืม
เพราะว่ากิเลสที่เราเข้าไปเนี่ยคือเนื่องจากว่าระบบการทำงานของทางเดินหายใจเราจะมีขนโบกพัดเรียกว่าซีเลียนะ อันนี้ก็คือไปปรึกษากับคุณหมอ
อืม
นะคุณหมอโดยตรงท่านก็บอกว่าไอ้ซีเลียขนโบกพัดเนี่ยมันอยู่ทางเดินหายใจถ้า มันมีการเคลื่อนที่จากการที่เราหายใจแรงเนี่ยนะมันก็จะกวาดเอาสิ่งสกปรกเอาเชื้อโรคอะไรเนี่ยเก็บไว้เพราะว่าที่ปลายขนของขนโบกพัดนี้มันจะมีมิวคัสหรือว่าเป็นเมือกอยู่
อืม
นะมันจะสะสมเก็บเก็บเก็บไว้หมดเลยมันทำหน้าที่กวาดเสร็จแล้วพอเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันจะออกมาเป็นเสลด
อืม
เราก็ต้องเอาเสลดนั้นออกเพราะนั้นการปฏิบัติแนวนี้บางทีต้องมีกระโถนอยู่ข้างๆมันอาจจะ
อืม
ดูไม่งดงาม นะเรามีกระโถนมีน้ำนะเพราะว่าการที่เราหายใจเข้าแรงๆบางทีมันทำให้เกิดการสูญเสียน้ำ นะ
อืมครับ
คือมันเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
นะเพียงแต่ว่าถ้าเรามองว่าในตอนนี้เรื่องของโควิดเนี่ยเราก็ต้องกลับเหมือนว่าอยู่ในบริเวณคนหนึ่งก็บริเวณปฏิบัติ
อืม
เฉพาะส่วนตัวของเขา
ครับ
ไม่ไปปนกับผู้อื่น นะโดยเฉพาะ
อืม
หลวงพี่มองว่าถ้าในต่างประเทศเนี่ยเขาสามารถอยู่ในที่ที่ปรับอุณหภูมิได้นะมันจะช่วยทำให้การที่เขาต้องมารอหมอรอแพทย์เนี่ยก็คือระหว่างที่รอเขาก็อยู่กับลมหายใจไป
อืมครับ
มันก็จะรักษาตัวเองได้นะคนที่จะตายเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยมันก็จะลดลง
อืม อ๋อ
นะอันนี้คือสิ่งที่หลวงพ่อดีได้ทำไว้แต่ก็อาจจะต้องมีการอธิบาย
อืม อืมครับ
นะคนถึงจะเข้าใจ
ครับ
นะครับ
แล้วที่มีบางกระแสบอกว่าเอ๊ะต้องใครเกิดเขาเรียกอะไรนักกษัตริย์ ไหนต้องเปล่งเสียงออกมาเป็นแบบนั้น
สมมติหลวงพี่เกิดปีจอเกิดปีจอวันจันทร์นะ
ครับ ครับ
ที่ปฏิบัติใหม่ๆแรกๆก็ไม่ได้ส่งเสียงออกมาเป็นเสียงสุนัข
<chuckles>
คือมันอยู่ที่ว่า กรรมของแต่ละคน
อืม
นะกรรมของแต่ละคนว่าเรามีกรรมอะไรในอดีตชาติในปัจจุบันชาติอย่างที่บอกแล้วใครเคยทุบหัวปลามาสมมุตินะต
อืม อืม
อนสมัยก่อนเนี่ยก็คือต้องทำมาหากินต้องทุบหัวปลาต้องหักขากบ นะ คนที่ปฏิบัติพอมาถึงเข้าสู่ระบบกำลังจะเข้าโพชฌงค์เนี่ย ช่วงธรรมวิจยะจะทำให้เขาปวดหัว
อืม
ทุบหัวปลาก็จะปวดเขาจะรู้เลยว่าเนี่ยแหละคือเขาจะเห็นว่ากรรมที่เขาเคยทำมาตรงเนี้ย พอเขาเห็นกรรมที่ทำมาตรงนั้นคือเป็นข้อผิดพลาดเขาจะไม่ทำซ้ำอีก
อืม
นะอันนี้คือเป็นวิธีการที่ทำให้คนเราที่มีวิบากกรรมทั้งหลายจะสามารถแก้คือแก้พฤติกรรมของตัวเอง คนที่หักขากบมาก็จะปวดเข่าปวดอะไร
อืม
คือมันเป็นระบบตามธรรมชาตินะเป็นการเปิดกรรมนะหลวงพ่อถึงใช้ว่า
อืม
ธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาล
อืม
กรรมบันดาลให้เราเห็นเราก็จะเชื่อร่องกรรมกับผลของกรรมเพราะฉะนั้นหลังจากการปฏิบัติ9วันที่เราจบนี้เราจะไม่กล้าทำบาปอีกเลย
อืม
ก็คือเป็นสิ่งที่เรียนรู้อย่างเร็วมากนะตำราไม่ใช่ตำราที่อยู่ในตัวหนังสือแต่ตำราคือกายกับจิต
อืม ครับ
โดยใช้ลมหายใจเป็นอาวุธนะเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้นะครับ
อืม